สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองไป มาหาแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 ตุลา 2565 ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านหมอหวังตาทิพย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านหลังจากห่างหาย ไปโดนครับพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นโดนได้ยินแต่ข่าวว่าเพิ่นเลขเพิ่นเข้ามานี่โดนแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็แต่ว่าพอดี เขาเจ้าเฮ็ดถนนหนทาง ก็เลยไปมาลำบากครับพี่น้องวันนี้ก็เลยเขาเจ้าแล้วแล้ว ก็เลยมาตามตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ครับ เฮามาลุ้นกันพี่น้อง FC ว่าตัวเลขและแนวทางของหมอดูตาทิพย์งวดนี้ 16 ตุลา 2500สิออกมารูปแบบใดครับ ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากนิดเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยครับไปก่อนลาสียายห่างไปพบพ่อกับพ่อหมอ หวังตาทิพย์ครับเชิญครับ
สวัสดีครับพ่อหวังครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ่เห็นกันโดนบ่เห็น
ครับ
อืม
กันนานเขาเฮ็ดถนนพ่อ
อ้อ
เออ
ก็เลยไปหยากมาหยาก
แม่นเฮ็ดแบบนี้นั่นล่ะ
อืม
แล้วแล้วเนาะพ่อ
ไปเออ
เขาเจะเฮ็ดถนนเจ้าหน้าก็เช็ดคอนกรีตมาฮอดพี่แม่นบ่
เฮ็ดถนนก็เห็นถนนเออแม่น
โอ้คนที่เทศคอนกรีตให้พุ่นติ
บ่แน่เด้
คือดีแท้เนาะ
ว่ามันเฮ็ดแต่หลายปีแล้วบ่มาฮอดจักเที่ยมาแต่ละก็
อืม
มาแต่ละคาศอกนี่เนาะ มื้อนี้ได้สามปีนี้ได้สามศอกนี่
ไอ้พ่อเลขคือเขาประจำอยู่หันลูกหลานเขามาหาบ่ได้
อืม อืม
อืม
อืมเขามาบ่ได้
ค่ารถดินละหลาย
มาหวดก่อนมาฮอดปากทางเลยเด้รถดินแล่นสวนออกไป
<coughs> รถหลาย
ๆอืม
เขาบ่ได้ถอยออกขึ้น
เราถมวัดนี่ล่ะดินถมวัดเดี๋ยวนี้มัน
อืม
วัดหมดงบบ่มีเงินถมต่อก็จะติ เอาไปลงทางอื่นที่บ้านน่ะ
อืม
อืม
แม่นหมดเดิมเป็นที่วัดหมดได้แถวมื้อนี้
อืม
ที่เขาก็ถวายอีก
ครับ
ที่ไรนี้ก็ไป สิมาหาตัวดีตัวดับบ่
ครับผม
เดี๋ยวจะ
อืม
เขาประจำ มางวดนี้มันสิซื้อได้บ่
อืม
อืมดังคักมันบ่ค่ะพ่อว่านี่
จักดังหรือบ่ดังแล้วจะไปถามว่านี่ ต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเขาซื้อมาหมดเอาไปหมดแล้วกันว่าห่วย
โอ้ย
คือกูก็ยังบ่ได้ท่านไปทางใดนะบ่ได้ไปทางใดนะมันก็ยัง
เออ
หมดแล้วว่าซั่นดอก
เออ
เบิดแล้วว่าติ
อืม
งวดที่แล้วเขาถือน้ำลายบ่
ถือน้ำลายคนเติบอยู่ก็ถือซุ่มนั่นก็เจ้าซื้อ
อืม
ถือ มางวดนี้เจ้างวดนี้บ่
ครับ
งวดนี้แล้วบ่เอาไปงวดหน้าเด้งวดนี้คักๆแล้ว
งวดใหม่ก็ เลขฝันบอกพ่อเรื่องไหน
ก็ฝันแน่เจ้าของก็นี่แน่นี่แน่ก็ฝันแน่นั่นล่ะก็ซึ่ง้
โอ
ฝันมันคือมา140เด้อ
อืม
ฝันแบบใดพ่อจะไผมา
ฝันบ่ได้ลอยน้ำ ขี่รถขี่นั่นขี่เครื่องบินแน่นี่ไป
เออ
นี่ล่ะเจ้าของก็เลยตีว่ามันเป็น 140มันมีคนตายพร้อมแหม
โอ้
คนตายผู้ใดตายพ่อ
140จักก็แม่นไผไอ้ซุ่มเก่าๆนั่นล่ะเอ้า
หูแต่ว่าตาย
ตายแล้วคือมาตายอีกว่าซั่นดอก
โอ้ยเลขสิ
<laughs> โอ้ตายแล้วครับ
เจ้าของเลยตีว่าเป็น
บ่ออกตัวเก่าบ่บัดนี้
เออ
140
กลับมาตายอีกว่าติ
อืม
เป็น140เด้
เออ
เจ้าของใดมาทีแรกก็ นี่ไปรู้จะลูกพาไปตลาดไม่ไปหาซื้อลอตเตอรี่
อืม
เลข40บ่มีมัน140เนี่ยบ่มีมัน
อ้าว
โอ้
โอ้ยข้อยก็
มันมาเป็นลักหน่วยวะ
ขายดี
ผมก็หาร้านบ่มี หาร้านเลขตัวนี้หายากน่ะ
บ่หันเขามาเฮ็ดหยังกว่าค่ะมาบ่ทัน
เขาเจ้ามาแต่ง แต่มานานเขาเจ้ามา
เต้นแก่
บ่มาดูดวงนี่ละ
อืม
ซุ่มเขาเจ้าถือเลขถือเบอร์นั่นละเขาเจ้ามาประจำ
โอ้
อืม
ซุ่มหนึ่งมาประจำมาเอาทุกงวดเขาเจ้าได้ทุกงวดไหม
โอ
อืม
เที่ยวออก
ทุกงวด้
เขาเจะก็เที่ยวมาอยู่เรื่อย
ก็บ้านดอนหาดเป็นตัวบ้านซุ่มหนึ่งก็มา
<chuckles>
อืม
ตั้งเที่ยก็ได้เนี่ยได้บ่หลายเพิ่นว่า
อืม เออ
ให้ตัวใดเขาค่ะงวดที่แล้ว
งวดที่แรกมันมีอีหยังนั้นมันก็โดนมันก็เรื่องก็แห้งเบอร์มันมา เลขก็มา050ก็เข้าเด้
อืม
อืม
ซุ่มหนึ่งไปเนี่ยก็จะบอกว่า
งวดนี้สี่สี่
เรียกมา
งวดนี้40
มางวดนี้มัน140เลขนะ
อืม
งวดว่าหามันเอาหาศูนย์งวดนี้เรียกว่า404 40
อืม
140เลข3ตัวนั่น
อืม
140พี่น้อง
นี่ละตามนั้นนะลองเบิ่ง
ไปตัดเอาเนาะ
หาสิได้บ่
เลขงามดีเด้อพี่น้อง
140มา 140เจ้าของก็มั่นใจนะก็เลย
ครับ
เออ
นี่ แล้วมันฝันก็เรื่องกับฝันก็มันเป็นแปลกๆเอ๊ะ ซุ่มตายไปแล้วมาตายอีกมันตายจังไดตายอีกก็เลยว่า
คือบ่ตัวเก่า
อืม
ตายแล้วตายอีกติ
ตายแล้วตายอีกมาตายอีกซุ่มเก่าๆวันนี้มา เจ้าของเลยว่าเลขตัวนี้เลขมาตัวเก่ามา40แต่ว่าก็เลยหนึ่งก็มันฝันว่าได้ลอยน้ำพร้อมเด้ฝันว่าได้ขี่เครื่องบินฝันว่าลอยน้ำพร้อม
เกี่ยวกับน้ำ
อืม
ก็เลยหนึ่งเกี่ยวกับน้ำนั่น
อืม
น้ำหลายก็เลยน้ำนี่ก็เป็นหนึ่งแล้วก็ได้ตีตัวนี้เลย
มีหนึ่ง
ก็เลยมา140นี่แหละ
แต่ว่าปัญหาคือว่าซุมเก่าๆกลับมาตายอีก
สิบ่ตัวเก่าก็ 50ตัวพ่อ
แต่ว่าสิบ่ตัวเก่า 50 นี่บ่
สิขึ้นสิลงเอาเนาะ
มันก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
50ก็ 69 เนาะ
อืม
เป็นซุ่มเขานักเล่นเขาถือก็แล้ว
อืมคันมักตัวเก่าก็ตัวเก่าหั่นบ่
นะ ตัวเก่า
อืม
ที่แน่ๆเนี่ย401 40
อืม
นั่นสิตัดเลนเอาเนาะพอเนาะ
อืม
ตัดเล่นเอาสองตัวเอาพ่อไปใช้บัดนี้
ต้องลูกแก้วใช่ไหม
โอ้ไปเอา
อืม
ก็อยู่ตรงลูกแก้ว
ลูกแก้วมาให้พี่น้อง
เมื่อวานในบ้านดอนหาดพระเจ้าก็มาเบิ่งพระเจ้าเคยมุนีนาคาพระเจ้าสิริศรีมุนีนาคาพุทโธเปิดนะโมเปิดนะโมเปิดสังโฆเปิดเปิดหูเปิดตาคนเหล่านี้ด้วยเถิด ศูนย์เบิ่งเกิ่ง
อืม
ศูนย์ ใส่เลขศูนย์ลงมา เลขศูนย์ ศูนย์หาย หนึ่ง 041
อืม
แม่น041อยู่ลูกแก้ว
ซองลูกแก้วก็เห็น 041 อีก
ตัวเก้า สองตัวบ่มีบ่ค่ะ
เสียงตัวเดียว 28
28
ล่าง28แม่นสองตัว28
28
28เลขสองเลข เนาะสองนั่นล่ะ แม่น
ตัวเดียวบ่ค่ะ
ตัวเดียว แม่นคือกันนั่น ที่ไปจะเฮ็ดเลขเก่ามันตัวเดียวโดดเก่ามันตัวเดียวที่ว่า
90 บ่ค่ะ
เก่าตัวเดียวแม่นเก่าตัวเดียว
เก้าตัวเดียว
เป็นเก่าตัวเดียวบางทีเป็นเก่าตัวเดียวมีเก่าตัวเดียว โอ้ ที่คือ มันจะเป็นลอตเตอรี่มาหลายตัว เป็นเลขสี่บาท
94
3 943สุดนี่
เก้า
แม่น
943
จบตำหนักนี่ตำหนัก อาจจะเป็นลอตเตอรี่ก็เรียงกันแล้ว ที่แน่ๆหยอดไว้ได้เด้อตามว่านั้น140
140แต่ว่า
041ก็แล้วแต่แต่ละสิกลับไปเดียว
แต่ว่าพ่อนี่ มักหลายคือ140
เออมาก140นี่
ครับ
ก็ขึ้นใต้ดินไปซื้อบ่ได้ซื้อเขาโกงเลยบ่ซื้อจักเทื่อหลายนี่แหละ
แล้ว
อืม
ครับเนาะ
ท่าน
เออ
ตามนั่นล่ะ
140
เป็นแนวทาง ก็ตามบ่มากระพานค่ะเป็นแนวทางการใช้วิจารณการรับชม
ครับผม เป็นแนวทางนะครับพ่อเนาะ
เออ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
เออ ครับครับครับ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นตัวเลขและแนวทางหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง FC วันที่ 16 ตุลา 2565 ครับพี่น้อง ตัวเลขกันเน้นๆเลยครับ 140 6950 94328ครับพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลขและแนวทางของพ่อเพิ่น
แม่น
เข้าดูครับพี่น้องแต่ว่าทั้งช่องบ่ได้มา
เลขอำ
วันนี้ก็เลย ถนนหนทางแล้วๆก็เลยได้มาเว้ามาจากกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงครับพี่น้อง1406950น้องเสียมันมากลับตัวเก่าเราว่าพี่น้อง ไปโชคๆมันๆลำๆด้วยๆกันสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง กับตัวเลขและแนวทางหมอหวังตาทิพย์ครับ พอกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สิเดลาลงไว้สำนีสากลโชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นเศรษฐีกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อวันที่16ตุลา พอกันไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับ